สวัสดีค่ะ Songkhla หนึ่ง Station กับช่วงข่าวรอบวัน วันนี้อยู่กับดิฉันทัศมาหนุนนันท์ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งของเรา มีกิจกรรมมากมายหลายกิจกรรม เราไปดูกิจกรรมแรกกันเลยค่ะ วันที่ สิบห้า และ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประเมิน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ของนางสาววิชุดาชัยศรี นางออนกัญญา นางออนกัญญาแก้วปลอด ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดคลองรีมิตรภาพที่ สองสองศูนย์ และนางประเทืองหนูแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแหลมพอ ในด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ และด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ เพื่อขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษค่ะ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุม ขับเคลื่อนติดตาม การดำเนินงานโคกหนองนาโมเดล โดยมีนางขวัญตาประสานสงฆ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และนางสาวกิติมาบุญวันโน ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา เข้าร่วมประชุมการติดตามการดำเนินงาน ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกา นางดนัยวรรณขุนปราบ และนางสาวจตุพรจันเรือง ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ประชุมติดตามโครงการการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ผ่านระบบ Google Meet โดยมีโรงเรียนเข้าร่วมประชุม เพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิด รวมถึงแจ้งปัญหาการดำเนินงานค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ข่าวรอบวันและดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ สาระดีๆ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ